แรงเห็นบ่ เพ่งลงเพ่งลง
สวัสดีครับ เกษตรศาสตร์กาฬสินธุ์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่3นะสำหรับแปลงมันสำปะหลังที่ผมได้ทำการทดลองจำนวน3ไร่ นะครับในหลักการที่ว่า ปลูกน้อยแต่ได้มาก ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็พาทีมงาน ก็จะมีพ่อกับน้องนะครับกับคนงานมาปลูกมันสำปะหลังนะครับ ผมได้มันแปลงนี้ผมได้ปรับปรุงดินโดยการใช้ ขี้แพะนะครับจำนวน150กระสอบ หรือว่าถ้าคิดเป็นไร่ก็50กระสอบต่อไร่นะครับ เพื่อปรับปรุงดิน เพิ่มอินทรีย์วัตถุนะครับให้กับดินนะครับเพราะว่า สภาพของแปลงตรงนี้ ผ่านการใช้ปุ๋ยเคมีค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับซึ่งดูจากสภาพดินแล้วมัน ดินไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งนอกจากปรับสภาพดินนะครับแปลงนี้ผมก็ยังโรยปูนขาวเพื่อปรับสภาพดินให้เกี่ยวกับในเรื่องของดินเป็นกรดนะครับดินเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ในการโรยปูนขาวเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาของดินเป็นกรดนะครับหรือว่าดินเปรี้ยว โดยผมใช้ปูนขาวเนี่ยประมาณไม่ใช่ประมาณนะครับจำนวน 20 กิโลกรัมต่อไร่หรือว่ารวมแล้ว3ไร่ผมใช้60 กิโลกรัมนะครับเพื่อต้องการแก้ดินเปรี้ยวหรือว่าดินเป็นกรดนะครับ ส่วนมันสำปะหลังหรือว่าท่อนพันธุ์ที่ผมเลือกนำมาปลูกเนี่ยผมจะเลือกใช้อยู่2สายพันธุ์นั่นก็คือพันธุ์พวงเพชรและก็ พันธุ์เกษตรศาสตร์50ในพันธุ์พวงเพชรเนี่ยเขาจะ เหมาะกับดินร่วนปนทรายหรือว่า ดินร่วนปนทรายที่มีลักษณะของดินร่วนปนทรายอุ้มน้ำนะครับมันจะสามารถปลูกได้นะครับสำหรับพันธุ์พวงเพชรหรือว่าพันธุ์อีแหล่นะครับ ส่วนขนาดของหัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ หัวใหญ่นะครับสำหรับพันธุ์พวงเพชรเพราะว่าผมเคยปลูกมาแล้วนะครับ ส่วนเกษตรศาสตร์50นะครับหรือว่าพันธุ์ KU ที่เราปลูกกันมากนะครับ ก็เป็นพันธุ์ที่ก็เป็นพันธุ์ลูกผสมนะครับระหว่าง ระยอง1กับระยอง90นะครับ พันธุ์นี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์แป้งของหัวมันสดค่อนข้างที่จะ ดีหรือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ซึ่งพันธุ์เกษตรศาสตร์50ก็เป็นพันธุ์ที่กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย เขาแนะนำให้เกษตรกรนะครับ ปลูกพันธุ์นี้ นะครับเนื่องจากว่า พันธุ์เกษตรศาสตร์50น่ะมันเป็นพันธุ์ที่ทนต่อโรคได้ดีนะครับรวมทั้งโรคใบด่าง นะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันสอดคล้องกับข้อมูลของมูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทยนะครับที่บอกว่า
เพ่งลงเพ่งลง
มันที่ทนต่อโรคใบด่างได้ดีมันก็มี3สายพันธุ์ ก็คือพันธุ์เกษตรศาสตร์50ระยอง72และก็ห้วยบง60นะครับ ส่วนพันธุ์ที่เขาไม่แนะนำให้ปลูกหรือว่าพันธุ์เป็นพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุดนั่นก็คือพันธุ์89นะครับมันจะไม่ทนต่อโรคนะครับ พันธุ์89นะครับ ในการปลูกครั้งนี้ผมได้ปลูกห่างที่ระหว่างร่องมันอยู่ที่120ถึง130 เมตรนะครับเพื่อต้องการที่จะให้รถไถขนาด21แรงนะครับเข้าไปปั่นเข้าไปยกร่องในร่องมันนะครับก็เลยปลูกร่องห่างนะครับ ระหว่างต้นจะอยู่ที่ 50-60 เซนนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ในการปลูกห่างนะครับข้อดีของเขาก็คือนอกจากหัวดกแล้ว นะครับมันยังหัวมันเนี่ยมันจะใหญ่ด้วยนะครับเพราะมันสามารถที่จะขยายออกข้างนอกได้ข้างๆได้นะครับแล้วก็ต้นมันเนี่ยสามารถที่จะได้รับแสงเกือบทุกต้นนะครับและสามารถสังเคราะห์แสงได้ทุกต้นนะครับถ้ากรณีที่เราปลูกห่างนะครับ รวมไปถึงการบำรุงรักษาค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเกษตรกรที่ปลูกมันนะครับของข้อมูลในภาพรวมของประเทศไทยนะครับเมื่อปี 64 กับเมื่อปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยจะได้ค่าเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 3-4 ตันต่อไร่จะอยู่ประมาณนี้นะครับปลูกมันของประเทศไทยนะภาพรวม นะเมื่อปี 64 ที่ผ่านมา6ปี 64 63 3-4 ตันต่อไร่จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หลักการทำน้อยแต่ได้มากนะครับหมายความว่า เราทำ1ไร่ต้องให้เทียบเท่ากับคนอื่นที่เขาทำเนี่ย 3-4 ไร่เราต้องทำให้ได้นะครับ นั่นคือเป้าหมายที่ต้องทำให้ได้ ในแปลงที่ผมกำลังทดลองอยู่นี้นะครับ ถึงแม้จะมีการเพิ่มต้นทุนในเรื่องของ ต้นทุนของปัจจัยในเรื่องของการผลิตนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อีก15วันจะมาดูว่ามันสำปะหลังที่ผมปลูก นะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์การงอกดีไหมนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับสำหรับแปลงทดลองแปลงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ